ควีนตัวจริงโอปอลมิสเวิลด์โชว์น้ำใจช่วยเหลือเพื่อนนางงามด้วยกัน รีบช่วยเหลือเพื่อนโดยไม่ลังเล ทำเอาแฟนๆประทับใจสุดๆเมื่อกล้องจับภาพโอปอลสุชาตา ตัวแทนสาวงามไทยบนเวทีมิสเวิลด์ในจังหวะที่เพื่อนนางงามเกิดปัญหากับรองเท้าจนเดินไม่สะดวก โอปอลก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีกลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นและน่ารักมากๆที่สะท้อนความเป็นมิสเวิลด์ที่พร้อมเข้าถึงและช่วยเหลือทุกคนได้อย่างชัดเจน หลังภาพนั้นถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลต่างชื่นชมโอปอลแบบรัวๆพร้อมกับแซวว่านี่แหละควีนตัวจริง ทั้งสวยทั้งจิตใจงดงามโมเมนต์เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ในใจแฟนๆ งานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ความสวยบนเวทีเท่านั้นนะคะที่ชนะใจคนดู แต่ยังรวมถึงความมีน้ำใจและตัวตนที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นของโอปอที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นขวัญใจแฟนนางงามไปแบบเต็มๆเลยค่ะ ค่ะจากความมีน้ำใจของเธอนั้นก็ทำให้เธอได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามนะคะ และในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับเธอและประเทศไทยด้วยค่ะ เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะคะสำหรับสาวงามของเรา